จริงๆทุกข์เป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดรู้นะคะ ทุกขังอริยสัจจัง ทุกข์เป็นความจริงอันประเสริฐดังนั้น คุณซี่ขออนุญาตแชร์แบ่งปัน เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับคุณซี่สดๆร้อนๆเมื่อวันอาทิตย์นี้เองนะคะ เรื่องราวมีอยู่ว่านะคะเรื่องราวมีอยู่ว่า เมื่อวันอาทิตย์นะคะคุณซี่เป็นนักศึกษาพระอภิธรรมเนาะชั้นจุลโทนะคะจุลอภิธรรมมิกโทและ ห้องเรียนของเราห้องเรียนพระอภิธรรมของเราเพิ่งจะบูรณะเสร็จ เราเรียนมาแล้ว10 ครั้งแล้วเราเพิ่งจะนัดกันที่จะทำบุญเมื่อวันอาทิตย์ก็เลยไปถวายภัตตาหารเพล พระสงฆ์15 รูปนะคะ มีนักศึกษาอภิธรรมไปร่วมสิ้น50 กว่าท่านนะคะก็อนุโมทนาเอาบุญมาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะค่ะน้อมบุญไปด้วยกันนะคะ ก็คิดว่าเราจะปลื้มขนาดไหนเนาะเราได้ทำบุญเพราะว่าห้องเรียนนั้นเราก็ร่วมกันที่บริจาคคนละเล็กละน้อยที่จะทำให้ห้องเรียนนั้นเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ได้มาทำบุญร่วมกันได้ใช้ห้องเรียนนั้นจริงๆเป็นบุญจริงๆนะคะปลื้มทำงานหลังจากที่กลับจากทำบุญเพราะว่าในงานน่ะคุณซี่ทำหน้าที่เป็นผู้บันทึกภาพเป็นผู้เก็บบันทึกคลิปอะไรต่างๆบรรยากาศให้เพื่อนๆเนาะก็ปลื้มเพราะว่าเสร็จแล้วกลับมาจะถึงพัทยาแล้วนะคะขับรถกลับมา ใกล้จะถึงละ แวะตลาดลงโป๊ะจะซื้อชาเขียวเจ้าประจำ เกิดอะไรขึ้น พอคุณแนนซี่เอารถจอดแล้วก็จะถอยรถ ให้เข้าให้เรียบร้อยให้เข้าที่ให้เรียบร้อย ปรากฏว่า รถคุณซี่เป็นเกียร์ออโต้ มันฟรีค่ะ กำลัง จะเข้าเกียร์อ้าวเดี๋ยวยังไม่แน่ใจ ฟรีดึงกลับมาอ้าวฟรี ขับมาดีๆนะคะขับมาดีๆ เกียร์ฟรีไปเลยเข้าเกียร์ไม่ได้ก็เลยโอเค ก็ ดับเครื่องเนาะดับเครื่องแล้วก็ลองสตาร์ทอีกทีไม่ติดแล้ว เพราะถ้าเกียร์ฟรีเนี่ยเขารถที่เป็นเกียร์ออโต้เขาเรียกว่า safety เราเวลาที่เกียร์ไม่ได้อยู่ตำแหน่ง P เขาก็จะไม่ติดนะคะถ้าไม่อยู่ตำแหน่ง P ก็จะดับเครื่องไม่ได้ด้วยแต่ณตอนนั้นไม่รู้อยู่ตำแหน่งไหนนะดับไปแล้วไม่รู้อยู่ตำแหน่งไหนนะดับไปแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ เราก็ ไม่ได้โวยวายไม่ได้ตกใจนะคะก็ ในสมองอะคิดทันทีว่าเอ๊ะเรารู้จักใครบ้างที่เป็นช่างนะคะในท่ามกลางเดือนเมษายนอากาศร้อนระอุนะคะและยังไม่หมดเทศกาลไหลด้วยนะยังไม่หมดเทศกาลไหลของเขาด้วยเราก็ นึก ขึ้นได้มากที่สุดก็คือเราเป็นลูกค้า VIP ของศูนย์อีซูซุเนาะก็เลยพยายามหาไลน์ของอีซูซุที่เรามีอยู่แล้วนะ แล้วก็เราก็ลงจากรถไปร้านที่ไปสั่งไอ้ชาเขียวนั่นแหละแล้วก็เปลือยเขาฟังว่าโอ้รถไม่รู้เป็นอะไรนะขับมาก็แบบเกียร์ฟรีไปเลยสตาร์ทไม่ได้แล้วนะ แค่นั้นแล้วเราก็มาหาไลน์ของเรา ปรากฏว่า เราบอกอ้าวแล้วทำไงนะคะเขาก็ถามต่อแล้วทำไง ก็เนี่ยกำลังหาไลน์ของ ศูนย์อีซูซุอยู่นะคะว่าอยู่ตรงไหนเพื่อจะได้ขอคำปรึกษาว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อไปใช่ไหมคะ ปรากฏแม่ค้าก็บอกว่า อ้าวแล้ววันนี้วันอาทิตย์อ่ะ อีซูซุศูนย์เขาจะเปิดเหรออ้าวตกไปแล้วใช่ไหมคะตัวช่วยของเราตัวที่หนึ่งตกไปแล้ว ก็เลยนึกขึ้นมาอีกนะมันเป็นลำดับที่มันผุดขึ้นมาโดยที่เรา คือพอเวลาที่เราไม่อารมณ์เสียนะเราไม่ไปโฟกัสตรงนั้นที่ปัญหา มันผุดขึ้นมานะเป็นลำดับเลยสัญญาเก่าจำได้หมายรู้ก็คือ เราจำได้ว่าลูกศิษย์โยคะของเราเนาะเป็นคุณครูท่านหนึ่งแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่เขาลาไปเพื่อไปติดเครื่องเสียงที่ร้านที่เป็นอู่ของคนที่เขาเคยมีบุญคุณต่อกันนะคะเคยค้ำประกันเงินกู้เงี้ย ก็นึกถึงเขานะนึกถึงเขาก็โทรศัพท์โทรไลน์เลยนะโทรไลน์หาตอนนี้เขาอยู่ลำพูนโทรไลน์หา3 ครั้งเขาไม่ได้รับน่าจะแบบไม่ได้อยู่ที่โทรศัพท์นะคะ เอาละตัวช่วยตัวที่2ของเราไปแล้ว2แล้วนะ พอแม่ค้าบอกอ๋อแล้วทำไงติดต่อใครได้บ้างไหมเขาบอกเขาเป็นห่วงนะก็เราก็บอก เนี่ยติดต่อไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวลองนึกก่อนว่าจะเขาก็เลยบอกอ๋อร้านตรงข้ามเขาจะมีร้านยางอยู่เขาน่าจะทำเป็นนะ ก็เลยเขาก็บอกเราเดินไปสิเดินไปข้ามสะพานลอยไปนะฝั่งโน้นน่ะ ที่ดูประมาณบ่ายโมงนะคะแดดเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วก็